ออกนอกบ้านเพื่อเรียนรู้โลกไปพร้อมๆกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แม่ตุ๊ก ณฐิตาภาปัดภัย
แตงไม่โยนทราย
กับน้องแต๊งเด็กชายติณณ์ชาติปัดภัย ลูกชายวัยกำลังแสบซน
เดี๋ยวเข้าตาคนอื่นแตงได้ยินแม่ไหมถ้าโยนแม่หยุดเลยนะช่วงนี้ก็จะมีอาการวัยทองสองขวบบ้างค่ะอาจจะรู้สึกว่าแบบโลกหมุนรอบตัวเขาแบบได้อะไรอยากได้อะไรต้องได้เขาเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองบางทีก็อารมณ์แปรปรวน
Terrible Two หรือวัยทองสองขวบไม่ได้เป็นพฤติกรรมที่ผิดปกตินะครับแต่เป็นพัฒนาการตามวัยอยากทำทุกอย่างด้วยตัวเองไม่มีเหตุผล
เก็บมาให้แม่หน่อยครับ อาไม่เอาก็ไม่
แต่เถียงเป็น ไม่รู้จักควบคุมตัวเอง ทำอะไรไม่มีขอบเขต
โอ้โอ
งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาพบว่าครอบครัวที่ขาดการทำความเข้าใจไม่ได้เตรียมรับมือกับเด็กในภาวะ Terrible Two หรือวัยทองสองขวบอาจส่งผลเลวร้ายลูกอาจต่อต้าน
อ่ะแม่รอแต่ต้องเก็บของเล่นก่อน
ครอบครัวที่ศึกษาข้อมูลพฤติกรรมเด็กและเข้าใจภาวะวัยทองสองขวบจะสามารถปรับตัวเข้าหากันโดยอัตโนมัติ
อ๋อไดโนเสาร์ไปด้วยได้
มีการพูดคุยกันโดยใช้เหตุผล
อ้าวเก็บเลโก้ก่อน
ลดการขัดแย้งลงได้
ก็ของเล่นนอกบ้าน
ไม่ยากอย่างที่คิดครับ
เก่งมากนี่ด้วยนี่ด้วย
หากิจกรรมต่างๆให้ลูกได้สนุกสนาน
หายยังจุ๊บด้วยไหม
ทำให้เขาผ่อนคลายจะส่งผลต่อความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์
กิมาเมียค่ะ
และค่อยๆปรับพฤติกรรมของลูกด้วยการแนะนำพูดคุยด้วยความใจเย็นใช้คำสั่งน้อยที่สุด
บับเบิ้ลเหรอเดี๋ยวไปซื้อที่ บี ที เอส ไหมล่ะ
ให้ลูกเลือกสิ่งที่อยากทำด้วยตัวเองในขอบเขตที่เหมาะสมล่ะครับ
ไปเก็บ นู่นบับเบิ้ลอ่ะเอามาไป